เนี่ยบ่อเนี่ยอาจารย์
Pretty cool.
นี่แสดงว่าเราผสมสมส่วน เพราะว่าไม่ติดกระทะไม่อะไรเลยรสชาติกำลังดีเนี่ยน้ำมันไม่ทาเลยนะคะอาจารย์
ปกติไม่ต้องทาใช่ไหมครับ
ไม่ทาเลย บางคนบางครั้งอะลูกค้ามาเด็กๆก็ว่ามาทาน้ำมันก่อนไม่ทานี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็
วาง
นี่นะคะนี่ค่ะ ลงมานี่
รอให้เย็น
แล้วก็วางนี้ค่ะ ไม่ต้องค่ะทับช่วงนี้เลยค่ะ
อ๋อ fold
นี่แล้วก็นี่
fold and then
อืม
เหมือนที่กินไหมคะ
golden fold.
โอเค
นี่เราทำกรอบนะเดี๋ยวทำสด
This one is crispy one.
โอเค
ให้ดู
So the one that
วันนี้อาจารย์ มา
the one that you just tried.
Yeah.
See.
นี่ค่ะข้าวสดข้าวเปียกอะ
อย่าใส่อาจารย์
นับเนี่ยนับหนึ่งถึง เลยนะ
So this one is, I mean, cook fresh.
เอา 1 ถึง 5 1 2
Yeah.
So you just count one, two, three, four, five, and
3 4 5
อ่า
then
โอเคบ้านนี้พริกแล้วก็จบนี่เราทำสดนะคะอาจารย์
แล้วก็พลิก โอเค
Only 5 seconds each.
นี่สดค่ะนี่
She made the soft one.
And then this one will be more smooth.
นี่สดนะคะ
Oh.
Soft.
To Thai. The crispy and the soft.
เรานับ แค่
5 seconds only.
มีไม้จิ้มให้ชิมเลยไหมพี่นัทมีไม้จิ้มอยู่ไหม
Ah.
มีแบบ
ต้องไม้จิ้มมาให้เขาได้
ติดไม่จิ้มใช่ไหมนี่ทำสดเลยนะ เอาใครจะทำเข้ามาเลย นะ
Okay, so anyone here like to try?
Anyone want to try?